โอเคก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Call of Duty Advanced Warfare นะครับผม เย่
North side's all clear.
ทางเหนือเคลียร์
Wait,
เดี๋ยว
what's he playing at?
มันเล่นอะไรวะนะ
What do you got?
อะไรอ่ะ
He's rabbiting. Let's move. Go, go, go!
มันแหกด่านมา ไป ออก
White van with commercial plates just jumped the checkpoint. We're in pursuit.
โอ้ยเกะกะโอ้ย ไป
Get around that tanker.
ขับรถดิ
Converging on the bridge. I need an immediate three sixty around the fleet.
ขวางทำไม
We have enemy targets on the bridge.
ขับดีๆเป็นไหมเนี่ย
Code red on all units.
Copy that. We're sending assets to assist.
กำลังไล่อยู่กำลังไล่อยู่ อ้าว ติดแล้วเมื่อกี้
The bridge. Boost
S F P D is on the scene.
โอ้ยแอตลาสมา
Mitchell, engage your boost. We need to get over this rank.
อ้าวที่นั่นเพื่อพวกกันโทษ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 
Sentinel zero one, I need a sit rep.
Kingpin, we are engaged with a large Atlas force on the bridge.
ปืนนี้ยิงไม่มันอ่ะ
We should blockade any incoming ship.
Copy that. We're moving to intercept.
ตั้งเป็นด่านนี้เหรอ รู้จักปืนแหกด่านไหมน้อง เนี่ยปืนแหกด่านกูละ โดนโดนบนบนหลังคาบนหลังคา ล่วงตายกันให้หมดตายเออ เจ็บเจ็บแป๊บนึง มาทำไรวัยรุ่น เติมเติม อันแน่ทำไร
Gideon, got the van pinned. Dead center of the span.
ชูคาโตะ
We're almost there.
เอ้ายิงคนทำไม เฮ้ย ตรงนี้มี ลืมดู
Negative. The van's the priority. Our pitbull's dead. Target van got past us.
Copy.
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจหน้าแดงเหลือเกิน ทำอะไรกันหรอ ทำอะไรกันน่ะ ขอแดกก่อน ลูกนี้ให้มึง หมดยังอ่ะ หมดเกลี้ยง แป๊บนึง แลกปืน เอ้า มาอีกว่ะ ไม่มีปืนแล้ว สวย เอาไว้ อะไรของใคร เอาไป เฮ้ย มึงวิ่งมาไงเนี่ย ไอ้สไตล์ หมดวะ ไอ้เหี้ยหมด กระสุนหมด เอื้อ กลางอากาศ เนี่ยกูจะไปตายรอบสอง ต้องตายแล้วล่ะ ต้องตายแล้วล่ะจริง แล้วจะยิงยังไง เอ๊ะมันเยอะขึ้นเปล่าวะ เอ้ยหมดแล้วอะไรวะ โอ้ยชิบหายแล้วหมดสองปืนหมดสองกระบอกเลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปืนหมดกระสุน จ้ะ
Tango's on top of the bus.
ลงมาลงมา ยังไม่ตายเหรอ ไปไหน ไปอยู่นี่กัน อ้าวโทษโทษกีเดียน เอออ้าวหายไปละ พี่ไม่ต้องไปหวังเลยอันนี้
Contact! twelve o'clock!
Got the van boxed in. fifty meters.
Moving to assist.
ห้าสิบเมตร อ่านี่พวกกันเหรอ
Get out of the van! On the ground! On the goddamn ground!
ไปไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน อ่ะสู้สู้เว้ย
We've got the driver!
เราได้คน ขับแล้ว
Check that van, Mitchell.
ตอนระเบิดสะพานทิ้งเลยอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย <laughs> ตายไปหลายเทคมาก